ก่อนจะรับชมสปอยหนัง อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องมุมมืดด้วยนะครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อโจนาธานเชล ทหารรับจ้างฝีมือดี อดีตหน่วยรบพิเศษของกองทัพกำลังถอนตัวจากภารกิจพร้อมทีมมือพระกาฬของเขา พวกเขาทำภารกิจสำเร็จลุล่วงอย่างสมบูรณ์แบบครับ แต่ไม่นานหลังจากนั้น ทุกคนก็ได้พบความจริงสุดช็อก เพราะภารกิจที่เพิ่งผ่านมานั้นไม่ได้รับอนุญาตจากส่วนกลาง ผลที่ตามมาคือทุกคนถูกปลดจากการปฏิบัติหน้าที่ทันที เมื่อไม่มีภารกิจ ไม่มีคำสั่ง พวกเขาก็แยกย้ายกันไปใช้ชีวิตของตัวเอง เชลในฐานะผู้นำทีม ไม่มีงานไม่มีทิศทาง จึงตัดสินใจกลับบ้านที่ไมอามี่เพื่อพักใจ
You just wait.
ฉากตัดมาที่เมืองไมอามี่ครับ เมืองที่ชายฝั่งสดใสเต็มไปด้วยชีวิตชีวา ณ โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งกำลังเกิดเหตุทะเลาะวิวาทกันอย่างรุนแรงจากนักเรียนกลุ่มหนึ่ง เห็นได้ชัดว่านี่คือการเตรียมการเพื่อเล่นงานนักเรียนคนหนึ่งโดยเฉพาะทำให้คุณครูสาวเจนเฮดโกกับครูผู้ชายอีกคนชื่อว่าครูเชอร์แมนต้องรีบเข้ามาห้าม ถึงแม้ว่าจะเสี่ยงอันตราย แต่ทั้งคู่สามารถทลายเหตุชุลมุนและช่วยนักเรียนคนนั้นเอาไว้ได้ทัน แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดคือเด็กที่ถูกช่วย กลับพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า เจนพยายามคุยกับฮวนลูคัส หัวโจกของเรื่องที่เป็นตัวเปิดให้มีการทะเลาะวิวาทกันขึ้น ซึ่งฮวนไม่ใช่เด็กเกเรธรรมดาครับ แต่เขาเป็นถึงหัวหน้าแก๊ง KOD ที่ครูทั้งโรงเรียนรู้สึกขยาดและไม่อยากจะยุ่งด้วย เจนพูดกับเขาด้วยน้ำเสียงแน่วแน่ ว่าชีวิตข้างหน้าไม่ควรจบลงด้วยความรุนแรงแบบนี้ แต่ดูเหมือนว่าคำพูดของเจนจะเป็นเพียงลมที่ผ่านหูเท่านั้น เพราะนอกจากฮวนจะไม่มีท่าทีสำนึก เขายังพูดจาข่มขู่เธอด้วยว่าถ้าไม่อยากมีปัญหาก็อย่ามาสาระแนเรื่องของเขาหลังจากเหตุการณ์นี้ครับ เจนได้ไปพบผอ.คลอสเพื่อแจ้งว่าฮวนใช้คำพูดข่มขู่เธอยังไง แต่ผอ.คลอสกลับปกป้องฮวนอย่างมีเล่ห์ใน โดยแถว่าคำพูดแค่นั้นไม่สามารถนำมาลงโทษหรือว่าเอาผิดใครได้ เมื่อเห็นว่าจะไม่ได้รับความช่วยเหลือ เจนจึงประกาศว่าเธอจะไปหาหลักฐานมาเอาผิดเขาเอง แต่เมื่อเดินมาถึงรถ เธอกลับพบว่าช่องเสียบกุญแจได้ถูกอุดไว้ด้วยหมากฝรั่งอย่างตั้งใจ แถมกลุ่มคนที่ล้อมรถเธอไว้ยังเป็นพวกแก๊ง KOD ที่คุกคามเธออย่างหนักและพยายามทำให้เจนกลัวด้วยการแสดงท่าทางโรคจิตใส่เธอ ในคืนนั้นเจนกลับมาถึงบ้านด้วยความรู้สึกหวาดระแวง แต่เมื่อพบว่าเชลยืนรออยู่ที่บ้าน เธอก็รีบโผล่เข้าไปกอดเขาด้วยความโล่งใจทันที หลังจากนั้นครับทั้งสองคนก็มาใช้เวลาร่วมกัน พร้อมกับพูดถึงสิ่งที่เชลวางแผนจะทำหลังจากที่ถูกปลดจากทหาร
I could be a stockbroker.
ไม่นานเชลก็ได้รับข้อความเสียงจากโจอี้เพื่อนร่วมทีมเก่า ที่บอกว่าเขามีงานมานำเสนอที่น่าจะพอทำเงินได้ โจอี้นัดเจอเชลที่บาร์แห่งหนึ่งเพื่อพูดคุยรายละเอียด พร้อมกับเน้นย้ำว่าเชลไม่ควรพลาดโอกาสทองนี้ แต่ปรากฏว่าธุรกิจที่โจอี้นำเสนอ คือการทำงานให้กับพ่อค้ายารายใหญ่ ที่ต้องการหาทหารรับจ้างมาคุ้มกันการขนส่งยาเสพติดจากคู่แข่งหรือว่าตำรวจ เชลปฏิเสธงานนี้ทันทีครับ เพราะอุดมการณ์ของเขาคือการเป็นนักรบเพื่อสันติภาพ ไม่ใช่ฆาตกรที่ทำงานเพื่อเงินทำให้สุดท้ายจอห์นเจนัสคู่แข่งของเชลเป็นคนรับงานนี้แทน ในเช้าวันรุ่งขึ้นครับ เจนตัดสินใจไปวิ่งจ็อกกิ้งที่ริมชายหาด โดยไม่รู้ว่ามีคนจากแก๊ง KOD ดักรอทำร้ายเธออยู่ ในขณะที่เขากำลังจะใช้ไม้ซ้ำเธออีกรอบอย่างอำมหิต เชลก็เข้ามาขวางเอาไว้ได้ทันทำให้ทั้งสองคนต้องไปลองการต่อสู้กันอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะลงเอยด้วยการที่ชายคนนั้นวิ่งหนีไปหางจุกตูด เชลรีบพาเจนไปส่งโรงพยาบาลทันทีเพื่อทำการรักษา และคุยกันว่าบางทีนี่อาจจะเป็นฝีมือของใครบางคนในโรงเรียนที่เธอกำลังสอนอยู่ เจนขอร้องให้เชลช่วยติดต่อใครสักคนให้มาช่วยสอนแทนเธอในระหว่างที่พักฟื้นทำให้เชลเข้าใจว่าเจนรักงานนี้แค่ไหน และยอมรับปากอย่างหนักแน่น ว่าเรื่องนั้นเขาจะเป็นคนจัดการเอง แต่ปรากฏว่าเชลไม่ได้ติดต่อไปหาครูคนไหนเลยครับ เพราะเขาตัดสินใจใช้โอกาสนี้สวมรอยเป็นครู เพื่อเข้าไปสืบสวนเรื่องนี้ด้วยตัวเอง เชลวันขอให้เพื่อนในแก๊งช่วยเมคประวัติส่วนตัวและวุฒิการศึกษาปลอมขึ้นมา พร้อมกับตั้งชื่อใหม่ให้กับตัวเองว่าเจมส์สมิธ และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของหนังเรื่องนี้ แต่ก่อนจะไปรับชมกันต่อ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอด และกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องมุมมืดไว้ด้วยนะครับ หลังจากที่คำขอสอนแทนของเชลได้รับการอนุมัติครับในเช้าวันรุ่งขึ้น เขาจึงเดินทางไปที่โรงเรียนแห่งนั้นด้วยความมุ่งมั่น เชลเข้าไปแนะนำตัวกับผอ.คลอสด้วยความสุภาพแต่เป็นมืออาชีพ โดยปิดบังว่าเขาแค่รู้จักกับเจนเพียงผิวเผินเท่านั้น ในการสอนวันแรกครับ เชลได้พบความจริงที่ว่านักเรียนที่นั่นไร้ความเป็นระเบียบ แถมยังไม่ให้ความเคารพคุณครูผู้สอนเลยแม้แต่น้อย แต่กระนั้นเชลก็ยังวางตัวอย่างสงบ เพื่อไม่ให้ใครก็ตามรู้สึกสงสัยในตัวของเขา เชลเริ่มเดินไปที่หน้าชั้นเรียน และเช็คชื่อของนักเรียนทีละคนครับ แต่ทุกคนก็ยังไม่ให้ความร่วมมือ แถมยังพยายามล้อเลียนเชลด้วยท่าทางที่หยาบคาย ในการพบกันครั้งแรกครับ เชลพยายามสงบสติอารมณ์ของตัวเองให้ได้มากที่สุด และทำหน้าที่สอนวิชาประวัติศาสตร์ของเขาไปอย่างแนบเนียน จากนั้นในช่วงพักเที่ยงครับ เชลมีโอกาสได้ทำความรู้จักกับครูเชอร์แมน และฮันนาดีแลนที่เป็นบรรณารักษ์ของโรงเรียน ทั้ง 3 คนเริ่มพูดคุยกันถึงสาเหตุที่เจนถูกแก๊ง KOD ทำร้าย ว่านี่อาจจะเป็นฝีมือของฮวนลูคัสหัวหน้าแก๊ง KOD ที่ต้องการจะย้ายเจนออกไป ฮันนาตั้งข้อสังเกตว่าบางทีผอ.คลอสอาจจะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความวุ่นวายทั้งหมดในโรงเรียนนี้มาโดยตลอด แต่เชอร์แมนไม่เห็นด้วยครับ เพราะผอ.คลอสเป็นถึงอดีตตำรวจ และเขาก็อัธยาศัยดีเกินกว่าที่จะเป็นคนเลวแบบนั้น หลังจากที่เชลได้ข้อมูลที่น่าสนใจนี้มาครับ เขาจึงขอเข้าพบผอ.คลอสเป็นการส่วนตัว ทั้งสองคนเริ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนกันไปมา แต่ออกแนวเล่นสงครามจิตวิทยากันมากกว่า นอกจากนี้ครับ เชลยังสังเกตว่าผอ.คลอสสวมนาฬิกาข้อมือที่มีราคาแพงเกินกว่าเงินเดือนของครูจะซื้อไหว เขาจึงแอบแซวอย่างมีเลศนัยไปว่า
Doesn't it make you nervous wearing a watch like that around here?
พอถูกถามแบบนั้นครับผอ.คลอสก็หัวเราะเบาๆ ก่อนที่จะพูดข่มเชลไปว่า
Anyone trying to take this watch is going to have to take this off.
นี่ยิ่งตอกย้ำความสงสัยในใจเชล และเริ่มแน่ใจว่าผอ.คลอสต้องเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังแก๊ง KOD แน่นอน ในเย็นวันนั้นครับ เชลกลับไปหากลุ่มเพื่อนอดีตทหารของเขาที่สนามยิงปืน เพื่อชวนมาทำภารกิจกระชากหน้ากากแก๊ง KOD ด้วยกัน โดยแผนก็คือการติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ในทุกซอกทุกมุมของโรงเรียน และแต่ละคนจะต้องแทรกแซงเข้าไปเป็นภารโรง หรือไม่ก็ช่างซ่อมสายไฟเพื่อสังเกตการณ์ในตอนแรกทุกคนยังลังเลครับ เพราะไม่อยากจะเสียเวลาทำภารกิจที่ไม่มีค่าจ้างมาวางตรงหน้า แต่เชลก็เน้นย้ำว่านี่คือภารกิจที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีเรื่องเงินเข้ามาเอี่ยวด้วยแน่นอน หลังจากที่ทุกคนยอมให้ความร่วมมือยกเว้นเพื่อนของเชลคนหนึ่งครับ เชลก็กลับไปทำหน้าที่เป็นครูเจมส์สมิธที่สอนวิชาประวัติศาสตร์ตามปกติ แต่ในวันนี้เขาเดินเข้ามาในห้องเรียนด้วยบุคลิกที่เปลี่ยนไปครับ ไม่ว่าจะเป็นการพูดด้วยน้ำเสียงห้วนๆ
Good morning, class.
ไปจนถึงการตอบโต้นักเรียนที่เกเรที่พยายามขว้างกระป๋องน้ำอัดลมใส่เขา จากนั้นครับเชลก็สั่งให้นักเรียนอีกคนส่งอาวุธที่ซ่อนไว้ให้กับเขาแต่เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายปฏิเสธเชลจึงจัดการบิดแขนของนักเรียนคนนี้ลงไปจนกระทั่งความเจ็บปวดทำให้เขายอมส่งอาวุธให้กับเชลแต่โดยดีนับแต่นั้นครับทุกคนในห้องเรียนก็ไม่มีใครกล้าหือกับเชลอีกต่อไปทุกคนนั่งฟังเชลอย่างเป็นระเบียบส่วนเชลก็ได้เตือนทุกคนเป็นครั้งสุดท้ายว่า
With me, and you will suffer my wrath.
เมื่อผอ.คลอสได้รู้เรื่องนี้ครับเขาจึงพุ่งตรงมาที่ห้องเรียนของเชลทันทีแต่เมื่อมาถึงครับผอ.คลอสกลับพบว่านักเรียนทุกคนที่นั่นนั่งฟังเชลสอนอย่างตั้งใจเขาจึงตัดสินใจรอดูสถานการณ์ก่อนและค่อยคิดว่าจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงในระหว่างชั้นเรียนครับฮวนลูคัสพยายามยั่วยุด้วยการถามเชลว่าเขาเคยโดนยิงหรือเปล่าแต่น้ำเสียงและท่าทางของเชลก็ยังนิ่งสงบไร้ความหวาดกลัวใดๆก่อนที่การเรียนการสอนในวันนั้นจะจบลงด้วยความสนุกสนานในเย็นวันนั้นครับเชลนั่งสังเกตการพฤติกรรมของนักเรียนผ่านกล้องวงจรปิดที่สกีตเพื่อนทหารของเขาได้แอบติดตั้งไว้แต่ทันใดนั้นเขาก็เห็นผอ.คลอสกำลังเดินเข้ามาเชลจึงรีบเก็บอุปกรณ์ทุกอย่างและทำทุกอย่างให้กลับมาอยู่ในสภาพปกติโดยเร็วที่สุดปรากฏว่าผอ.คลอสรู้สึกไม่พอใจที่เชลทำร้ายเด็กจนทำให้โรงเรียนกำลังจะถูกฟ้องเขาแนะนำให้เชลไปขอโทษเด็กทั้งสองคนเพื่อแลกกับการสอนในโรงเรียนนี้ต่อไปแต่เชลที่รู้กฎหมายเป็นอย่างดีครับก็ได้ปฏิเสธและสวนกลับไปอย่างสงบว่าการจะเลิกจ้างครูผู้สอนจะต้องแจ้งล่วงหน้าก่อน2 สัปดาห์ถึงจะถูกระเบียบนั่นจะทำให้ผอ.คลอสรู้สึกหน้าชาและยอมให้เชลอยู่ที่นี่ต่อไปทั้งที่ไม่เต็มใจหลังจากที่เพิ่งเสียหน้ามาหมาดๆครับผอ.คลอสที่เริ่มสงสัยในตัวเชลจึงทำการสืบประวัติส่วนตัวเพื่อหาคำตอบว่าเขาเป็นใครมาจากไหนกันแน่แต่สิ่งที่ได้กลับมากลับเป็นเอกสารปลอมและข้อมูลเท็จครับที่ทีมของเชลเป็นคน make ขึ้นมาซึ่งแนบเนียนจนถึงขั้นที่ว่าผอ.คลอสและเจ้าหน้าที่คนอื่นๆเชื่อจนสนิทใจในเย็นวันนั้นครับเชลพาเจนกลับมาพักฟื้นที่บ้านเพราะหมอเห็นว่าเธอใกล้จะหายดีแล้วแต่เมื่อเดินเข้ามาในบ้านเจนกลับได้อ่านจดหมายฉบับหนึ่งของนักเรียนคนหนึ่งที่เขียนแสดงความรู้สึกห่วงใยเธออย่างอบอุ่นจนทำให้เจนถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ในเช้าวันต่อมาครับเชลรับบทเป็นครูสอนวิชาประวัติศาสตร์ตามปกติแต่ในวันนั้นฮวนลูคัสพยายามปั่นประสาทด้วยการมาเข้าเรียนสายนั่นจึงทำให้เชลต้องเตือนเข้าไปหนึ่งทีแต่สิ่งที่ได้กลับมากลับเป็นคำพูดประชดประชันจากลูคัสว่า
I'm gonna do right. I'm sorry 10 times on the blackboard.
หลังจากที่ได้ยินแบบนั้นครับเชลจึงยิ้มบางๆก่อนจะสวนไปอย่างนิ่งๆว่า
No. You're gonna write it 100 times.
นี่จึงทำให้ลูคัสเริ่มเข้าใจว่าเชลเป็นคนที่พูดจริงทำจริงดังนั้นครั้งนี้เขาจึงยอมแต่ก็ยังไม่วายแอบข่มขู่เชลไปเบาๆว่า
You the one who should have thought it through, motherfucker.
เมื่อทุกอย่างกลับมาเข้าที่เข้าทางครับเชลจึงเริ่มเปิดบทสนทนาลึกๆกับนักเรียนในห้องเขาเอ่ยชื่อเจอโดมขึ้นมาเพื่อชวนให้ทุกคนพูดถึงอนาคตความฝันและผลที่ตามมาจากสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ในปัจจุบันพวกเขาเริ่มมองข้ามชีวิตความรุนแรงแบบเดิมครับแล้วเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าจะปล่อยให้ชีวิตอยู่ในวังวนแบบนี้จริงๆหรือเปล่าหลังจากที่จบคาบครับจู่ๆผอ.คลอสกับโผล่เข้ามาแล้วชื่นชมเรื่องที่เชลจัดการฮวนลูคัสได้โดยที่ไม่ต้องใช้ความรุนแรงเขาเลยเชิญเชลไปพบที่ห้องหลังเลิกเรียนเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตของเขาต่อจากนี้ แต่ปรากฏว่าทั้งหมดนี้คือการหลอกลวงครับ เพราะหลังจากที่คุยกับเชลเสร็จผอ.คลอสได้เข้าไปหาฮวนลูคัสในห้องน้ำเพื่อวางแผนจะลอบสังหารเชลในวันนี้ ซึ่งทั้งสองคนไม่รู้เลยว่าเชลได้เดินนำหน้าพวกเขาไปหนึ่งก้าวเสมอ เพราะเชลได้ยินแผนการทุกอย่างผ่านกล้องวงจรปิด และเตรียมตัวรับมือกับเรื่องนั้นเอาไว้แล้ว เมื่อพระอาทิตย์ตกดินครับฮวนลูคัสกับพรรคพวกก็มาจอดรถดักรอเชลอยู่หน้าโรงเรียน จากนั้นเมื่อเห็นเชลเดินออกมา พวกเขาก็ได้วิ่งไล่ตามเข้าไปในโรงเรียน โดยไม่รู้เลยว่านี่คือแผนการล่อหนูให้เข้ามาติดกับ เมื่อฮวนลูคัสกับพรรคพวกวิ่งตามเข้ามาในห้องสมุด เชลก็ปรากฏตัวออกมาจากที่ซ่อน และจับตัวหนึ่งในแก๊งเอาไว้ทันที เขาสั่งให้ทุกคนวางปืนเอาไว้บนโต๊ะ ก่อนจะเรียกให้ฮันนาที่ซ่อนอยู่ออกมาเข็นมันไปเก็บเอาไว้ข้างใน เมื่อทุกคนได้อาวุธในมือ เชลจึงเริ่มสอนวิชาการต่อสู้ให้กับพวกเด็กเกเรทันที เขาใช้ทักษะที่ติดตัวมาจากการเป็นทหาร จัดการกับทุกคนดังสายฟ้าแลบ และหายตัวไปราวกับนินจา หลังจากที่เบื่อกับการเล่นซ่อนหาเต็มทนครับ เชลจึงจัดการโยนพวกอันธพาลลงไปจากหน้าต่างทีละคน ก่อนที่หนึ่งในแก๊งอันธพาลจะวิ่งไปหยิบปืนที่ซ่อนไว้ แล้วนำไปยิงใส่เชลจนล้มลงไป ในตอนแรกครับพวกมันคิดว่าเชลตายไปแล้ว ก็เลยจะจัดการฮันนาที่ซ่อนตัวอยู่ในห้อง แต่ทันใดนั้นเชลก็ลุกขึ้นมาจัดการกับพวกมันที่เหลือ และทำการโยนมันลงมาจากหน้าต่าง จนทำให้อันธพาลที่อยู่ข้างล่างช็อกไปตามๆกัน หลังจากเหตุการณ์นี้ครับเชลได้เดินมาพบผอ.คลอสเพื่อพูดคุยตามที่นัดกันเอาไว้ แต่ผอ.คลอสกลับตกตะลึงที่เชลยังไม่ตาย เขาจึงตอบไปแบบตะกุกตะกักว่า
It's a little late.
วันต่อมาครับเชอร์แมนได้นำดอกไม้มาเยี่ยมเจนที่บ้าน และรู้สึกสบายใจที่เห็นว่าเจนใกล้จะได้กลับไปสอนแล้ว แต่จู่ๆเรื่องไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นครับ เพราะเชอร์แมนพบรูปคู่ของเชลกับเจนถ่ายด้วยกัน เขาจึงเริ่มปะติดปะต่อจนเข้าใจว่าครูเจมส์สมิธที่โรงเรียนที่แท้คือสามีของเจน แถมยังเป็นอดีตทหารที่แฝงตัวมาอีกด้วย ขณะเดียวกันครับโจอี้ได้สะกดรอยตามฮวนลูคัสและรายงานความเคลื่อนไหวแก๊ง KOD ให้เชลได้รับทราบอย่างใกล้ชิด ในเย็นวันนั้นเชลกลับมาที่บ้านพร้อมกับอาหารมากมายที่ซื้อมาฝากเจน แต่เมื่อทั้งคู่มานั่งด้วยกัน เจนกลับปาอาหารใส่หน้าของเชลด้วยความโกรธ เพราะเธอได้รู้ความจริงทุกอย่างจากปากของเชอร์แมนแล้ว เชลจึงพยายามอธิบายอย่างมีหลักการ ว่าผอ.คลอสอาจอยู่เบื้องหลังแก๊ง KOD มาโดยตลอด ดังนั้นเขาจึงจำเป็นต้องเข้าไปแทรกแซงเพื่อไม่ให้ยาเสพติดกัดกินอนาคตของเด็ก และนำความสงบสุขกลับมาสู่โรงเรียนนี้อีกครั้ง ในคืนนั้นครับโจอี้ยังคงติดตามฮวนลูคัสอยู่ทุกๆฝีก้าวโดยที่เขาไม่รู้ตัว เขาตามสืบจนได้รู้ว่าฮวนลูคัสเกี่ยวข้องกับคนที่ทำร้ายเจนจริงๆ และพวกมันสองคนก็กำลังจะไปทำดีลลับกับใครบางคนแถวๆท่าเรือ หลังจากที่เชลได้รู้เรื่องนี้ครับ เขาจึงรีบเดินทางมาช่วยโจอี้ที่กำลังซุ่มอยู่ในเงามืด ทั้งคู่รอจนกระทั่งลูกค้ารายใหญ่เดินทางมาถึง ก่อนจะเข้าไปจู่โจมทันทีที่เกิดการแลกเปลี่ยนสิ่งของกัน แต่จู่ๆเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ เพราะฮอลแลนด์หนึ่งในทีมทหารของเชลที่ปฏิเสธจะเข้าร่วมในตอนแรกได้เข้ามาแทรกแซงภารกิจและปล่อยให้คนจากแก๊ง KOD ทำร้ายเชลจนน่วม
Come on, kick yourself a field goal.
หลังจากที่การต่อสู้ดุเดือดจบลงและเชลเป็นฝ่ายชนะมาได้ฮอนแลนด์ก็ได้ช่วยเชลจากการลอบแทงข้างหลังก่อนจะเผยว่าทั้งหมดนี้เป็นแค่การแกล้งเชลเล่นๆพวกเขากลับมาจับมือกันอีกครั้งครับและตัดสินใจโยนยาเสพติดลงน้ำไปก่อนจะนำเงินก้อนใหญ่นั้นติดตัวไปด้วยในเช้าวันรุ่งขึ้นครับสำนักข่าวรายงานว่าเหตุเมื่อคืนเป็นการหักหลังกันเองระหว่างแก๊งค้ายานี่จึงทำให้ผอ.คลอสที่เพิ่งรู้เรื่องรู้สึกเครียดอย่างหนักแถมเขายังถูกเจ้าพ่อค้ายาโทรมาตำหนิชุดใหญ่เมื่อเดินทางมาถึงโรงเรียนครับผอ.คลอสก็พุ่งตรงไปขอคำตอบเรื่องเมื่อคืนจากฮวนลูคัสทันทีแต่เห็นได้ชัดว่าฮวนลูคัสไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งเสียงประกาศของเชลได้ดังขึ้นมาปรากฏว่าเชลได้นำเงินส่วนหนึ่งที่ยึดมาจากการค้ายาเมื่อคืนเพื่อมาซื้อของจำเป็นแจกจ่ายให้กับโรงเรียนแต่นั้นกลับทำให้ผอ.คลอสโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเพราะเขาค่อนข้างแน่ใจแล้วว่าคนที่ขัดขวางการส่งยาเมื่อคืนก็คือเชลนั่นเองในคืนนั้นครับเชลได้ตกเป็นเป้าหมายในการลักลอบสังหารอีกครั้งคนของแก๊ง KOD ได้ขับรถสะกดรอยตามเชลไปติดๆก่อนจะอาศัยจังหวะขับแซงไปยิงจนทำให้รถของเชลเสียหลักพุ่งเข้าไปชนบ้านของชาวบ้านอย่างจังในขณะเดียวกันครับครูเชอร์แมนที่เพิ่งเลิกงานก็บังเอิญเดินไปพบกับผอ.คลอสและฮวนลูคัสที่กำลังลำเลียงยาเสพติดลงไปเก็บไว้ใต้ถุนของโรงเรียนทั้งสองคนจึงรีบเผ่นทันทีครับเพราะกลัวว่าจะโดนฆ่าปิดปากแต่ผอ.คลอสก็รู้ทันและรีบส่งคนไปไล่ตามทั้งคู่ทันทีครูเชอร์แมนพาเด็กนักเรียนมาซ่อนไว้ในห้องใต้บันไดครับและสั่งให้เธอนำเรื่องนี้ไปบอกเชลทันทีที่หนีออกไปได้ส่วนเขาได้หลอกล่อพวกมันไปอีกทางก่อนจะมาจนมุมที่โรงกีฬาและพยายามปีนเชือกหนีไปแต่ก็ไม่มีทางออกหลังจากที่ครูเชอร์แมนถูกทำร้ายจนร่วงลงมาเขาก็พยายามตะเกียกตะกายหนีพร้อมกับสาปแช่งผอ.คลอสไปตลอดทางแต่ผอ.คลอสก็ไม่ได้สะเทือนใจกับคำพูดนั้นแต่อย่างใดครับก่อนที่เขาจะหยิบปืนขึ้นมาแล้วสังหารครูเชอร์แมนจนตายไปด้วยน้ำมือของตัวเองในเช้าวันรุ่งขึ้นโรงเรียนได้ประกาศข่าวการเสียชีวิตของเชลและครูเชอร์แมนต่อนักเรียนทุกคนบรรยากาศในวันนั้นเต็มไปด้วยความโศกเศร้าครับยกเว้นเพียงผอ.คลอสที่รู้สึกภูมิใจที่สามารถกำจัดตัวปัญหาไปได้อย่างไรก็ตาม
Who died?
จู่ๆเชลก็ปรากฏตัวขึ้นมาในสภาพสมบูรณ์แข็งแรงทำให้นักเรียนทุกคนที่ได้พบรู้สึกสับสนโดยเฉพาะผอ.คลอสที่หุบยิ้มทันทีที่ได้เจอเขาผอ.คลอสกับฮวนลูคัสเริ่มสั่นคลอนอย่างหนักครับและต้องการรู้คำตอบให้ได้ว่าเชลคือใครกันแน่ส่วนเชลได้เดินทางไปพบวิลสันอีกครั้งที่สนามกีฬาแห่งหนึ่งเพื่อขอคำตอบว่าผอ.คลอสกำลังทำธุรกิจร่วมกับพ่อค้ายาคนไหนกันแน่ในขณะเดียวกันนักเรียนที่อยู่กับครูเชอร์แมนเมื่อคืนได้เข้ามาพบเจอโดมเพื่อที่จะบอกสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดกับเชลแต่เมื่อเห็นว่าเชลไม่อยู่ครับทั้งคู่จึงเดินทางไปที่บ้านของเจนโดยไม่รู้ว่าตอนนี้แก๊ง KOD ได้จับตัวของเจนเป็นตัวประกันและหลอกล่อให้ทั้งคู่เข้ามาในบ้านเพื่อที่จะจับทั้งคู่เอาไว้เช่นกันเมื่อเชลได้รู้เรื่องนี้ครับเขาจึงปลอมตัวเป็นเพื่อนสนิทของเจนโดยอ้างว่าขอเข้าไปข้างในเพื่อนำของฝากจากครูเจมส์สมิธมาให้และทันทีที่พวกมันหลงกลเปิดประตูครับเชลก็จัดการคนของแก๊ง KOD ไปทีละคนแต่เนื่องจากคนของพวกมันมีมากกว่าเชลจึงเสียท่าและถูกทำร้ายจนลงไปนอนกองกับพื้นในขณะที่ทุกอย่างกำลังจะจบลงครับจู่ๆเจ้าของบ้านก็เข้ามาสอบถามว่าข้างในมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าแต่เจนที่ถูกปืนจ่อหัวอยู่ครับก็จำใจต้องโกหกเธอไปโดยอ้างว่าเมื่อกี้อาจจะเป็นแค่เสียงทีวีในจังหวะนี้เองเชลได้ใช้อาวุธจัดการกับพวกมันทีเผลอและทำการสังหารพวกมันทีละคนก่อนจะต้องหยุดชะงักเมื่อฮวนลูคัสขู่ว่าจะยิงเจนถ้าหากเชลไม่ยอมวางปืนลงเชลที่ไม่มีทางเลือกครับจึงค่อยทำตามคำสั่งของฮวนลูคัสอย่างช้าๆแต่ก่อนที่ฮวนลูคัสจะยิงปืนเข้ามาเจอโดมก็หยิบปืนที่พื้นและจัดการสังหารฮวนลูคัสจนตายไปในทันที เมื่อสถานการณ์เริ่มคลี่คลายครับเจนจึงรีบเข้ามาปลอบใจเจอโดมที่กำลังเสียขวัญส่วนนักเรียนหญิงคนนั้นครับก็ได้ให้ข้อมูลการลำเลียงยาเสพติดของผอ.คลอสให้เชลฟังและเผยว่าคนที่สังหารครูเชอร์แมนเมื่อคืนก็คือผอ.คลอสนั่นเองในคืนนั้นครับเชลตัดสินใจจะจบเรื่องทุกอย่างเพื่อป้องกันไม่ให้มีการสูญเสียไปมากกว่านี้เขานำศพของฮวนลูคัสไปข่มขวัญผอ.คลอสก่อนจะเริ่มภารกิจสุดท้ายแล้วส่งทีมทหารทุกนายไปประจำจุดต่างๆในโรงเรียนเพื่อรอจัดการตอนที่คนของแก๊ง KOD โผล่เข้ามาในขณะที่เชลกับฮอลแลนด์ได้พบที่ซ่อนยาเสพติดผอ.คลอสกับแก๊ง KOD ก็เริ่มปรากฏตัวเข้ามาตามคาดผอ.คลอสพยายามเจรจากับเชลเพื่อหาทางออกร่วมกันแต่จริงๆนั่นเป็นแค่การถ่วงเวลาเพื่อที่จะให้กองกำลังของเขาเข้ามาในพื้นที่นั่นเองเมื่อการโจมตีเริ่มขึ้นครับโรงเรียนก็กลายเป็นสนามรบและเต็มไปด้วยเสียงดังกึกก้องของปืนคนของทั้งสองฝั่งเริ่มทยอยเสียชีวิตไปทีละคนครับและแทบดูไม่ออกเลยว่าฝั่งไหนจะเป็นฝ่ายที่เหนือกว่าหลังจากที่จอห์นแจนัสเสียท่าให้กับเชลและถูกยิงจนตายคนของเชลที่เริ่มถูกเอาคืนก็ค่อยๆพลีชีพของตัวเองตายไปทีละคนส่วนฮอลแลนด์ที่จับตัวหนึ่งในพวกมันเอาไว้ก็ประมาทจนไม่ทันระวังผอ.คอสที่เข้ามาจู่โจมก่อนที่ทั้งคู่จะไปดักโจมตีเชลที่กำลังจะเดินเข้ามาโดยไม่รู้ว่าเชลรู้ทันและปิดไฟเพื่อที่จะเอาคืนแต่ถึงแม้จะควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ครับแต่เชลก็เสียท่าจนถูกผอ.คลอสทุบจนล้มลงไปนอนที่พื้นทั้งสองคนเปิดฉากต่อสู้กันอย่างดุเดือดก่อนจะลงเอยด้วยการที่เชลถูกยิงและคนของผอ.คลอสก็ถูกฮอลแลนด์ยิงสวนไปอีกทีเชลปล่อยให้ผอ.คลอสหนีไปครับเพื่อที่เขาจะได้ไปช่วยชีวิตของเพื่อนแต่โชคร้ายที่ฮอลแลนด์ทนพิษบาดแผลไม่ไหวก็เลยทำให้เชลต้องเสียเพื่อนรักไปอย่างน่าเศร้าต่อมาครับเชลกับผอ.คลอสได้มาเผชิญหน้ากันอีกครั้งทั้งคู่ใช้มือเปล่าต่อสู้กันอีกเช่นเคยก่อนที่ผอ.คลอสจะช่วงชิงจังหวะได้เปรียบและสามารถใช้ปืนจ่อหัวเชลได้สำเร็จถึงแม้จะไม่เหลือทางให้สู้ครับแต่เชลก็เสี่ยงชีวิตด้วยการสวนหมัดกลับไปจนผอ.คลอสสลบกลางอากาศเมื่อสงครามจบลงครับเชลจึงเดินออกไปพบกับโจอี้ที่ยังมีชีวิตอยู่เพียงคนเดียวทั้งสองคนที่หามปีกกันหนีไปก่อนที่ตำรวจจะมาถึงและเป็นการปิดฉากแก๊ง KOD ที่มีผอ.คลอสคอยบงการอยู่เบื้องหลังไปอย่างสมบูรณ์ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดติดตามนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ